เปิดพบนางโมรา มีแผ่นอยู่ใต้เครื่อง มันถืออยู่ไม่หรอก
มันถือ
ว่าอยู่ไม่ว่าเขาปีน
นี่แหละคนบ่เคยได้แม่บ่เคยมี <laughs> กรรไกรเด้อีโห กระเจ้าอันนี้เป็นเรื่องดี
แล้ว นี่มีที่กั้นอยู่ด้วย การ แล้วก็เคยมีประสบการณ์อยู่กับอะไร ในการเปิดเครื่องซักผ้านะครับ โอเคแล้วเราจะยกขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ
จริงๆมันต้องยกกล้องเลย เราจะหาตังค์ผมบอกอยู่ต่อ
โอ้ใช่ ต้องแชร์แล้วกัน
นี่คือ ตัดก้น
มันนะ
โอ้ยเพิ่นดึงอันนี้ขึ้นดึงกล้อง
ก้นเนี่ย ดึงกล้องดึงกล้อง
โอ
ขึ้น้
โอ
โง่อีกแล้ว
้
ก็โง่ขนาด
โง่อีกแล้ว
เริ่มโง่ เริ่มโง่ฉลาดมาก
ว่าอยู่จะเอาเครื่องซักผ้ากันยังไง
ก็ว่าอยู่ ตัดอันนี้ออกแล้วผัดเป็นอย่างคือบ่ยกขึ้นรถ
พ่อมันก็ออกง่ายเลยพ่อ
มันตัดก้น
อืม
อ๋อ เขาตัดอันนี้ไหมอ่ะ
เขาก็งงอยู่ไปอันเป็นอย่างเพิ่นคือบ่เอามันต้องดึงขึ้นนะ
ทุกอย่างถือบันทึกไว้ฮะเนาะ
อืม
คือความโง่ไว้ฮะ
ที่เว้ากันมานี่
มันเป็นความโง่ อ่ะงามขนาด
เอาละ
โอ้คือเปิดไปได้
อ่ะคืองามแท้สุ
พ่อนี่คือโตชิบ้านะครับ รุ่น8กิโล
อันเอาไว้เฮือนซะไปเถอะ
อืม ได้เงินเหรอ
พระซักเบิดปีค่าไฟ74บาท
โอ้วัดปี
แม่นครับนี่ครับ74บาทมอ ไฟเบอร์5
ก็เลยกล้องมาเลย
นี่ครับเปิด
เจาะ
ยังเปิดไม่ได้ครับนี่
เออเขาพี่เปิดให้นึงนะ
ยังมีมาร์กอยู่ นี่ ครับ มันเป็นลงสโลว์เด้เหมือนนะ
ระบบไฮดรอลิก
คาร์โดลิส
ต่ำ
ใส่น้ำเข้าปกติใส่โอ้
คิวขนาด
โอเค ครับ
ก็เลยจอกันเลย โอ้ไม่น่าว่าบ่อยากจอดิแล้ว
จักงามขนาด
จอข้างๆครับจอหูเดียว ฮูเดียว ฮูใส่ไฟเข้าแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่โตน็อตฮะ แล้วก็พอเลย จบเลย
ได้ใช่ไหม
ได้หมด
ไม่เสียหายใช่ไหม
เอา แล้วจูที่มาเฮ็ดอันที่เครื่อง เขาก็ซื้อเครื่องใหม่ๆ บ่มาเพื่อน แล้วเขาก็เจาะเลย มันมีตีแหละ เขาก็ไปซื้อเขา
พอหรือยัง
พอแล้วครับ
อันนี้ได้บ่ได้แกะ
บ่ได้แกะบัว
อันนี้บ่ได้แกะเอาดอก เพราะว่าสิติดสติกเกอร์ทับเลยครับ
แกะบัวให้มันใหม่อ้าย
หึ
แกะให้มันใหม่
แกะให้เถอะ
ถ้าเจ้าติดสติกเกอร์ทับมันก็สิเป็นหกไปแนวหนึ่งเด้